สบายดีเนาะื่อน,นี้จะมาะแนะนำวิธีการกินแังสง้นตอนของเฟ c e b กเนาะเพื่อกัคนคุคลที่บดีแฮกหรือว่าคนอื่นเข้ามาทำไซเฟสเขาแบบแบบบนยากบันแดนเนาะเมื่อเขาเปิดการตั้งค่านี้แล้วมันจะแฮกการแฮกหรือว่าอย่างัน,นกายากขึ้นหรือว่าบนได้เลยบบนนเนาะ สำหรับวิธีจะเป็นอะไรก็ติดตามกันเลยเนาะก่อนเรียนเขาเข้ามาที่ Facebook และวก็คลิกที่หน้าโปรไฟล์ของเราเนะโปรไฟล์นี้เนาะในเรียนเข้นเข้าหัวข้อการตั้งค่าแล้วก็เข้าที่การตั้งค่านะก่อนจะไปเปิดโบดความปลอดภัย2อขั้นตอนคื ต้องเบิ่งข้อมูลชนโตก่อนเนาะะข้อมูลติดต่อเฮาต้องเบิ่งวาเบอร์ที่ผูกกับเฟซเฮาเป็นเบอร์ใดเนานะเน้นวนะ่าต้องเป็นเบอร์ที่อยู่นำนำเฮาเนาะหรือว่าอยู่ในหน่วยหรือว่าอยู่หน่วยอื่นที่เฮาครอบครองอยู่เนาะหรือว่าเมลที่ที่อยู่นำเฮาหรืออยู่ในหน่วยที่เฮาสามารถเขา้เาล็อกอินได้เนาะถ้าท่านบมีก็คือไปเพิ่มใหมนะ่เนาะเพิ่มนี้ เพิ่มโทรเบอร์โทรศัพท์เบอร์ไม่ทีวีของเขาแล้วก็เมลก็บัวจำเป็นปะไดตัวนี้เนาะแต่ว่าถ้าท่านพวกมีก็ความสะดวกในการฮ็ดอันอื่นหรือว่าลาอินผูกเมลเขาก็ดีเนาะถ้าเมลเก่าเฮาบ่จือแล้วสามารถลบออกได้เลยถ้ามีสองอย่างนี้แล้วมีเบอร์โทรที่อยู่ของเฮาแล้วก็แล้วก็ผูกกับบัญชีแล้วเขาไปต่อกันเลยเนาะมาเลือกหัวข้อหมดความปลอดภัยเนาะ เรื่องของข้อนี้เนาะความปลอดภัยสองตอนตัวนี้ข้อะละเอียดปีกย่อยมันจะมีนีหลายเนาะอ่าเรื่องความปลอดภัยการซื้อซื้อเหลืออย่างต่างๆมันจะอยู่อยู่ที่นี้เนาะการป้องกันการแฮกเนาะการแฮกอ่าจะมาเข้าตรงนี้เนาะการใซ้ใชซการพิสูจ,น,จ,จน,น์จากสองปัจจัยเนาะในนาทีนี้เขาจะเข้า เลือกหัวข้อ,ขอมีสามหัวข้อให้เลือกเนาะอ่าหนึ่งคือตัวนี้เนาะใส่แอปเซนนอกูเกอร์ e อนเนสแคตโตหรือดูมูบายเนาะอันนี้อันนี้มันจะเป็นการยุ่งยากเนาะเพราะเขา,เขาจะได้มีบัญชียืนยันกับแอปตัวนี้อีกอันนี้เขาบนแนะนำเนาะมาเลือกตัวนี้เลยเนาะใส่ข้อความเอ็มเอให้ทางเฟซบุ๊กส่งมาเอ็มเอชเบอร์ที่เฮากำหนดนะแต่เบอร์นั้นต้องผูกกับ Facebook เฟซบุ๊กนะ รายการเบอร์ที่อยู่น้ำเฮาเนาะมาเลือกแล้วเขาไปต่อเลยเนาะเนินต่อ,อจะเป็นเบอร์นี้เนาะที่เาฝูกเพ็ดบุไว้เนะาะแด้กระทานสามารถเพิ่มในอีกเนาะเพิ่มด้อีกจาก2อเบอร์สเบอร์ก็ได้แล้วแต่สะดวกแต่ว่าใส่ถ้ามีเบอร์อยู่ในนในมือเขาแล้วก็ใจเบอร์เดียวก็ได้หรือว่าการบูด การบูดไว้กับสเบอร์เนาะเพื่อเบอร์หนึ่งเสียหายหรือว่าไปจูนเคืนโบได้กับส่เบอร์ที่2เนาะมันก็บหบความได้คือกันเลือกเบอร์แล้วก็ก,กดดาเนินต่อเลยเนาะในขั้นตอนนี้เนาะมันจะมีเอ็มเอสเข้ามาทางเบอร์นั้นแหละเบอร์เบอร์ที่เราผูกนะ,ะเข้ามาแล้วเอ s มเอคือ เท้าเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามกดดำเนินต่อเลยเนาะอ่าฮน,นี่ก็ถือว่าแล้วเนาะเป็นอันแล้วเนาะกดแล้วแล้วเลยก็จบเนาะจะเห็นว่าการเปิดยืนยันปัสองปัจจัยแม่นกำลังเปิดใายงานอยู่เนาะถ้าเขาจะปิดก็แค่มาปิดนี้เนะาะเฟซบุ๊กก็จะกลับไปแบบเกนะ่าเนาะ ល្រូព្វាច់ទៅន្រូវ